สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือนออกสื่อ ลบเถอะ หนูขอร้อง แตงโมโผล่เตือนให้ลบด่วน หลังเติ้ลธนพล โพสต์คลิปแบบนี้ อีกหนึ่งคู่รักที่จบปัญหากันด้วยดี ระหว่างนิวนิวเอลเด้งกับเติ้ลธนพล โดยนิวนิวได้บอกว่าไม่ปิดโอกาส แต่ขอให้เติ้ลไปรักษาตัว รักตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับมา งานนี้หนุ่มเติ้ลได้เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลอย่างอินสตาแกรมเป็นการขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้น โดยมีโพสต์หนึ่งที่โพสต์เป็นคลิปใช้เท้าเขี่ยที่หน้าของนิวนิวขณะหลับ พร้อมข้อความบอกว่ากระผมนายธนพลกราบขอโทษทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนทำให้เกิดความเจ็บปวด กระผมทำผิดต่อคำสั่งสอนของบิดามารดา และผู้มีพระคุณทุกๆท่าน และผู้ที่ชื่นชอบในตัวของกระผม ขอสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เยี่ยงนี้ขึ้นอีกครับ และจะจดจำความผิดในครั้งนี้ต่อไปจนตายขอโทษครับ ซึ่งนักแสดงสาวรุ่นพี่อย่างแตงโมนิดาเห็นแล้วถึงกับออกมาเตือนใต้โพสต์ทันทีว่าไม่อยากเตือนออกสื่อเลยนะพี่ แต่ติดต่อไม่ได้จริงๆ พยายามติดต่อมาหลายครั้ง ตั้งแต่มีข่าวครั้งก่อนหน้านั้นแล้ว แต่พี่ไม่ควรลงคลิปแบบนี้ อย่างน้อยนั่นก็ศีรษะ และอย่างน้อยเขาก็คือเพศหญิงนะพี่ ลบเถอะหนูขอร้อง หนูติดต่อพี่ไม่ได้เลยไลน์หายหมด พยายามพิมพ์หาชื่อแล้วก็ไม่เจอ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ขอให้ติดต่อกลับมาเถอะนะ เมื่อก่อนเราคุยกัน ปรับทุกข์กันได้ทุกเรื่อง ตอนนี้เราก็ยังจะเป็นแบบนั้น มันต้องดีขึ้น ต่อมาหนุ่มเติ้ลก็ได้ลบโพสต์นี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ